ค่ะ แล้วเราก็จบส่วนที่หนึ่งไปกันแล้วนะคะ ต่อไปนี้เราก็จะมาขึ้นวัตถุประสงค์แรกด้วยกัน วัตถุประสงค์ที่หนึ่ง คุณถูกกำหนดไว้เพื่อให้พระเจ้าชอบพระทัย อิสยาห์บทที่หกสิบเอ็ดข้อสามกล่าวว่า เพราะพระเจ้าทรงปลูกพวกเขาไว้เหมือนต้นก่อหลวงที่แข็งแรงและสง่างาม เพื่อสำแดงพระสิริของพระองค์ วันที่แปด กำหนดไว้เพื่อให้พระเจ้าชอบพระทัย พระองค์ได้ทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งปวง และสรรพสิ่งทั้งปวงนั้นก็ทรงสร้างขึ้นแล้ว และดำรงอยู่ตามชอบพระทัยของพระองค์ วิวรณ์บทที่สี่ข้อสิบเอ็ด พระเจ้าทรงปรีดีในประชากรของพระองค์ สดุดีหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าข้อสี่ คุณถูกกำหนดไว้เพื่อให้พระเจ้าชอบพระทัย ณ นาทีที่คุณถือกำเนิดเข้ามาในโลก พระเจ้าทรงอยู่ที่นั่น ในฐานะพยานที่ไม่มีใครมองเห็น ทรงยิ้มที่คุณเกิดมา พระองค์ต้องการให้คุณมีชีวิต และการที่คุณเกิด ก็ทำให้พระองค์ยินดีอย่างยิ่ง พระเจ้าไม่จำเป็นต้องสร้างคุณ แต่พระองค์ทรงเลือกที่จะสร้างคุณเพื่อความชื่นบานพระทัยของพระองค์ คุณเกิดมาเพื่อประโยชน์ของพระองค์ พระสิริของพระองค์ พระประสงค์ของพระองค์ และความเปรมปรีของพระองค์ การทำให้พระเจ้ายินดี การดำเนินชีวิตเพื่อให้พระองค์ชอบพระทัย คือวัตถุประสงค์อันดับแรกของชีวิตคุณ เมื่อคุณเข้าใจความจริงนี้อย่างครบถ้วน คุณก็จะไม่มีปัญหากับความรู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อยอีกเลย ความจริงนี้พิสูจน์คุณค่าของตัวคุณ ถ้าคุณสำคัญต่อพระเจ้าถึงเพียงนั้น และพระองค์ทรงถือว่าคุณมีค่าพอที่จะรักษาไว้กับพระองค์ชั่วนิรันดร์ คุณจะมีฐานะใดที่ยิ่งใหญ่กว่านี้อีก คุณเป็นลูกของพระเจ้า และคุณทำให้พระเจ้าพอพระทัย ยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดที่พระองค์ได้ทรงสร้าง พระคัมภีร์กล่าวว่า พระองค์ทรงกำหนดเราไว้ล่วงหน้าด้วยความรัก ให้เป็นบุตรของพระองค์โดยทางพระเยซูคริสต์ ตามชอบพระทัยของพระ ตามชอบพระทัย และตามพระประสงค์ของพระองค์ เอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อห้า ของประทานที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่ง ซึ่งพระเจ้าประทานแก่คุณคือความสามารถที่จะยินดี พระองค์ทรงสร้างคุณพร้อมกับประสาทสัมผัสทั้งห้า รวมทั้งอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ ที่คุณจะมีได้ พระองค์ต้องการให้คุณมีความสุขกับชีวิต ไม่ใช่แค่ทนทนอยู่ไปเท่านั้น เหตุที่คุณสามารถมีความสุขได้ ก็เพราะว่าพระเจ้าทรงสร้างคุณตามพระฉายาของพระองค์ เรามักจะลืมไปว่าพระเจ้าก็ทรงมีอารมณ์ด้วย พระองค์ทรงรู้สึกต่อสิ่งต่างๆอย่างลึกซึ้งมาก พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงเสียพระทัย ทรงหวงแหนและทรงพิโรธ ทรงรู้สึกเมตตา ทรงสงสาร ทรงเศร้าพระทัย และทรงเห็นใจ รวมทั้งทรงมีความสุข ทรงยินดีและทรงพอพระทัย พระเจ้าทรงรัก ทรงเปรมปรี ทรงชอบพระทัย ทรงเบิกบานพระทัย และแม้แต่ทรงพระสรวล ปฐมกาลบทที่หกข้อหก อพยพบทที่ยี่สิบข้อห้า เฉลยธรรมบัญญัติบทที่สามสิบสองข้อสามสิบหก หก ผู้วินิจฉัย บทที่ยี่สิบ บทที่สองข้อยี่สิบ และบทที่ยี่และหนึ่งพงศกษัตริย์บทที่สิบข้อเก้า หนึ่งพงศาวดารบทที่สิบหกข้อยี่สิบเจ็ด สดุดีสองข้อสี่ สดุดีห้าข้อห้า สดุดีสิบแปดข้อสิบเก้า สดุดีสามสิบห้าข้อยี่สิบเจ็ด สดุดีสามสิบเจ็ดข้อยี่สิบสาม สดุดีร้อยสามข้อสิบสาม สดุดีร้อยสี่ข้อสามสิบเอ็ด เอเสเคียลบทที่ห้าข้อสิบสอง เอ้ยขออภัยค่ะ เอเสเคียลบทที่ห้าข้อสิบสาม หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสิบหก การทำให้พระเจ้าชอบพระทัยนั้นเรียกว่าการนมัสการ พระคัมภีร์กล่าวว่า พระเจ้าทรงปรีดีในคนที่นมัสการพระองค์ และวางใจในความรักมั่นคงของพระองค์ สดุดีหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดข้อสิบเอ็ด อะไรก็ตามที่คุณทำแล้วชอบพระเจ้าชอบพระทัยก็เป็นการนมัสการ การนมัสการนั้นเปรียบเหมือนเพชร คือมีหลายเหลี่ยมมุม ซึ่งคงต้องใช้หนังสือหลายเล่มจึงจะครอบคลุมความเข้าใจทุกอย่างเกี่ยวกับการนมัสการ แต่ในตอนนี้เราจะดูแง่มุมสำคัญสำคัญของการนมัสการ นักมนุษยวิทยาได้สังเกตว่าการนมัสการเป็นความปรารถนาที่เป็นสากล พระเจ้าได้ทรงถักทอความปรารถนานี้ไว้ในอณูของชีวิตเรา เป็นความปรารถนาที่ฝังอยู่ภายในที่จะติดต่อกับพระเจ้า การนมัสการเป็นเรื่องธรรมชาติ เช่นเดียวกับการกินหรือการหายใจ ถ้าเราไม่ได้นมัสการพระเจ้า เราก็จะหาสิ่งอื่นๆมาทดแทนเรื่อยไป แม้ว่ามันจะลงเอยที่ตัวเราเองก็ตาม เหตุผลที่พระเจ้าทรงสร้างเราให้มีความปรารถนาเช่นนี้ ก็เพราะพระองค์ทรงปรารถนาผู้นมัสการ พระเยซูตรัสว่า พระบิดาทรงแสวงหาผู้ที่นมัสการ ยอห์นบทที่สี่ข้อยี่สิบสาม อะไรก็ตามที่คุณทำ แล้วพระเจ้าชอบพระทัยก็เป็นการนมัสการ คุณอาจจำเป็นต้องขยายความเข้าใจเรื่องการนมัสการ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับภูมิหลังทางศาสนาของคุณ คุณอาจจะคิดถึงการนมัสการในคริสตจักรที่มีการร้องเพลง อธิษฐาน และฟังคำเทศนา หรือคุณอาจจะนึกถึงพิธีกรรมต่างๆ เทียน พิธีศีลมหาสนิท หรือคุณอาจคิดถึงการรักษาโรค การอัศจรรย์ และประสบการณ์ที่มีความสุขเต็มล้น การนมัสการครอบคลุมถึงสิ่งเหล่านี้ แต่การนมัสการยังมีอะไรมากกว่านี้อีก การนมัสการเป็นวิถีชีวิต การนมัสการไม่ใช่แค่ดนตรี สำหรับหลายคนการนมัสการเป็นคำที่มีความหมายคำเดียวกับคำว่าดนตรี พวกเขาพูดว่าที่คริสตจักรเรานมัสการก่อนแล้วจึงจะมีการสอน นี่เป็นความเข้าใจผิดใหญ่หลวง ทุกส่วนของการประชุมในคริสตจักรเป็นการนมัสการ ไม่ว่าจะเป็นการอธิษฐาน การอ่านพระคัมภีร์ การร้องเพลง การสารภาพบาป การสงบใจ การนิ่ง การฟังคำอธิษฐาน การจดบันทึก การถวายทรัพย์ พิธีบัพติศมา พิธีมหาสนิท การกรอกใบแสดงเจตจำนง หรือแม้แต่การต้อนรับคนอื่นๆ การนมัสการไม่ใช่แค่ดนตรี อันที่จริง การนมัสการมีมาก่อนดนตรี อาดัมนมัสการในสวนเอเดน แต่ไม่มีการกล่าวถึงดนตรี จนกระทั่งปฐมกาลสี่ข้อยี่สิบเอ็ด พร้อมกับกำเนิดของยูบาล ถ้าการนมัสการเป็นเพียงดนตรีแล้ว คนที่ไม่เก่งดนตรีคงไม่มีวันนมัสการได้ การนมัสการไม่ใช่แค่ดนตรี ที่แย่กว่านั้น คำว่าการนมัสการมักจะถูกใช้ผิดๆ เพื่อกล่าวถึงรูปแบบดนตรีชนิดหนึ่ง เราร้องเพลงชีวิตคริสเตียนก่อน และเราจึงร้องเพลงสรรเสริญและนมัสการ หรือผมก็ชอบเพลงเร็ว เพลงสรรเสริญที่เร็วๆเหมือนกัน แต่ชอบเพลงนมัสการช้าๆมากที่สุด เวลาพูดแบบนี้เพลงเร็วหรือดัง หรือใช้เครื่องเป่าจำพวกทรัมเป็ต หรือก็จะถือว่าเป็นการสรรเสริญ แต่เพลงช้าและเบาและซึ้ง โดยอาจจะใช้กีตาร์บรรเลงคลอหรือจะถือว่าเป็นเพลงนมัสการ นี่คือการใช้คำนมัสการผิดๆที่พบอยู่บ่อยๆ การนมัสการไม่เกี่ยวอะไรกับรูปแบบหรือความดังหรือความเร็วของเพลง พระเจ้าทรงรักดนตรีทุกชนิด เพราะว่าพระองค์ทรงสร้างมันทุกชนิด ทั้งเร็วและช้า ดังและเบา เก่าและใหม่ คุณอาจจะไม่ได้ชอบไปหมดทุกแนว แต่พระเจ้าทรงชอบ ถ้าเราร้องถวายแด่พระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริง มันก็เป็นการนมัสการ คริสเตียนมักมีความเห็นไม่ตรงกันในเรื่องรูปแบบของดนตรีที่ใช้ในการนมัสการ และปกป้องอย่างดุเดือดว่ารูปแบบที่พวกเขาชอบนั้นถูกต้องตามพระคัมภีร์ที่สุด หรือถวายเกียรติแด่พระเจ้าที่สุด แต่พูดจริงๆแล้ว มันไม่มีรูปแบบตามพระคัมภีร์ ในพระคัมภีร์ไม่มีโน้ตดนตรี และเราไม่มีเครื่องดนตรีที่ใช้กันในสมัยพระคัมภีร์ด้วยซ้ำ พูดตามตรง รูปแบบดนตรีที่คุณชอบนั้นบ่งบอกถึงตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นภูมิหลังหรือบุคลิกภาพของคุณ มากกว่าจะบ่งบอกถึงพระเจ้า ดนตรีของคนเชื้อชาติหนึ่งอาจฟังดูหนวกหูสำหรับคนอีกเชื้อชาติหนึ่ง แต่พระเจ้าทรงชอบความหลากหลาย และทรงเพลิดเพลินกับดนตรีทุกรูปแบบ ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าดนตรีคริสเตียน แต่มีก็แต่เนื้อเพลงคริสเตียน เนื้อเพลงคือสิ่งที่ทำให้เพลงศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่ทำนอง ไม่มีทำนองฝ่ายวิญญาณ ถ้าคุณเล่นเพลงโดยไม่มีเนื้อคุณ คุณจะไม่มีทางรู้ว่านี่คือเพลงคริสเตียนหรือไม่ การนมัสการไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของคุณ ในฐานะศิษยาภิบาล หลายครั้งผมได้รับข้อความสั้นๆว่า ผมชอบการนมัสการวันนี้ ผมได้รับอะไรมากมาย นี่ก็เป็นความเข้าใจผิดอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับการนมัสการ การนมัสการไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของคุณ การนมัสการเพื่อประโยชน์ของพระเจ้า เมื่อเรานมัสการ เป้าหมายของเราคือการทำให้พระเจ้าชอบพระทัย ไม่ใช่ให้เราพอ ไม่ใช่ให้เราชอบใจ ถ้าคุณเคยพูดว่า ผมไม่ได้รับอะไรจากการนมัสการวันนี้เลย คุณก็นมัสการด้วยเหตุผลที่ผิด การนมัสการไม่ใช่เพื่อคุณ แต่เพื่อพระเจ้า แน่นอนการนมัสการส่วนมากได้รวมเอาองค์ประกอบของการสามัคคีธรรม การเสริมสร้างและการประกาศ และมีประโยชน์หลายอย่างในการนมัสการ แต่เราไม่ได้นมัสการเพื่อให้ตัวเองพอใจ แรงจูงใจของเราคือถวายพระสิริแด่พระผู้สร้างของเราและทำให้พระองค์ชอบพระทัย ในอิสยาห์บทที่ ยี่สิบเก้า พระเจ้าทรงตำหนิการนมัสการแบบไม่เต็มใจและไม่จริงใจ ประชาชนถวายคำอธิษฐานที่จืดชืด คำสรรเสริญที่ไม่จริงใจ คำพูดว่างเปล่า และพิธีกรรมที่มนุษย์คิดขึ้น โดยไม่ได้คิดถึงความหมายด้วยซ้ำ เราไม่สามารถแตะพระทัยของพระเจ้าด้วยพิธีนมัสการตามธรรมเนียม แต่ต้องด้วยความรักร้อนแรงและการอุทิศตัว พระคัมภีร์กล่าวว่าเพราะชนชาตินี้เข้ามาใกล้ด้วยปากของเขา และให้เกียรติเราด้วยริมฝีปากของเขา แต่เขาให้จิตใจของเขาห่างไกลจากเรา เขายำเกรงเราเพียงแต่เหมือนเป็นบัญญัติของมนุษย์ที่ท่องจำกันมา อิสยาห์ยี่สิบเก้าข้อสิบสาม การนมัสการไม่ใช่ส่วนหนึ่งของชีวิตของคุณ แต่มันเป็นชีวิตของคุณ การนมัสการไม่ใช่แค่การประชุมในคริสตจักรเท่านั้น พระคัมภีร์บอกให้นมัสการพระองค์เรื่อยไป สดุดี หนึ่งร้อยห้า ข้อสี่ และให้สรรเสริญพระองค์ตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นถึงดวงอาทิตย์ตก สดุดี หนึ่งร้อยสิบสาม ข้อสาม ในพระคัมภีร์เราเห็นคนสรรเสริญพระเจ้าขณะทำงานที่บ้าน ในสนามรบ ในคุกหรือแม้กระทั่งบนเตียง การสรรเสริญควรเป็นกิจกรรมแรกเมื่อคุณลืมตาในตอนเช้า และเป็นกิจกรรมสุดท้ายเมื่อคุณหลับตาในตอนกลางคืน สดุดี หนึ่งร้อยสิบเก้า ข้อ ข้อ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด สดุดี ห้า ข้อสาม สดุดี หกสิบสาม ข้อหก สดุดี หนึ่งร้อยสิบเก้า ข้อหกสิบสอง ดาวิดตรัสว่า ข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระเจ้าตลอดไป คำสรรเสริญพระองค์อยู่ที่ปากข้าพเจ้าเรื่อยไป สดุดี สามสิบสี่ ข้อหนึ่ง กิจกรรมทุกอย่างสามารถเปลี่ยนให้เป็นการนมัสการเมื่อคุณทำสิ่งนั้นเพื่อการสรรเสริญ เพื่อพระสิริ และเพื่อให้พระเจ้าชอบพระทัย พระคัมภีร์กล่าวว่า เหตุฉะนั้นเมื่อท่านจะรับประทาน จะดื่มหรือจะทำอะไรก็ตาม จงกระทำเพื่อเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า หนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อสามสิบเอ็ด มาร์ตินลูเทอร์กล่าวว่า ผู้หญิงก็สามารถรีดนมวัวเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ จะเป็นไปได้อย่างไรที่จะทำทุกสิ่งเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า ก็โดยการทำทุกสิ่งเหมือนคุณทำกำลังทำ เหมือน ก็โดยการทำทุกสิ่งเหมือนคุณกำลังทำถวายพระเยซู และโดยการพูดคุยกับพระองค์ตลอดเวลา ขณะที่คุณทำสิ่งนั้น พระคัมภีร์กล่าวว่า ไม่ว่าท่านจะทำสิ่งใด ก็จงทำด้วยความเต็มใจเหมือนกระทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ใช่เหมือนกระทำแก่มนุษย์ โคโลสีสามข้อยี่สิบสาม นี่คือเคล็ดลับของวิถีชีวิตแห่งการนมัสการ คือการทำทุกสิ่งเหมือนคุณกำลังทำถวายพระเยซู พระคัมภีร์ฉบับ The Message แปลแบบถอดความแบบถอดความว่าให้คุณใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการนอน การกิน การไปทำงาน การเดิน เหมือนกับการถวายเครื่องสักการะต่อพระเจ้า ในโรมบทที่สิบสองข้อหนึ่ง งานจะกลายเป็นการนมัสการเมื่อคุณอุทิศ ถวายมันแด่พระเจ้า และทำงานนั้นโดยรู้สึกถึงการสถิตอยู่ด้วยของพระองค์ เมื่อผมตกหลุมตกหลุมรักภรรยาของผมเป็นครั้งแรก ผมคิดถึงเธอตลอดเวลา ขณะที่ทานอาหารเช้า ขับรถไปเรียนหนังสือ นั่งในห้องเรียน เข้าแถวคอยซื้อของที่ตลาด เติมน้ำมันรถ ผมหยุดคิดถึงเธอไม่ได้ และคิดถึงทุกสิ่งที่ผมชอบในตัวเธอ การคิดแบบนี้ช่วยผมให้รู้สึกใกล้ชิดกับเค แม้เราจะอยู่ห่างกันหลายร้อยไมล์ และเรียนกันคนละมหาวิทยาลัย ด้วยการคิดถึงเธอตลอดเวลาแบบนี้ ผมก็เข้าสนิทอยู่ในความรักของเธอ นี่คือการนมัสการที่แท้ คือการตกหลุมรักพระเยซู วันที่แปด คิดถึงวัตถุประสงค์ของฉัน ประเด็นสำหรับการใคร่ครวญ ฉันถูกกำหนดไว้เพื่อให้พระเจ้าชอบพระทัย พระคัมภีร์สำหรับท่องจำ พระเจ้าทรงปรีดีในประชากรของพระองค์ สดุดี หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ข้อสี่ คำถามสำหรับการพิจารณา งานธรรมดาธรรมดาอะไรบ้างที่ฉันสามารถเริ่มทำเหมือนกับทำถวายแด่พระเยซูโดยตรงได้